ที่น่ารักน่า love อีกเหมือนกัน กับน้องไบรท์แล้วก็น้องเนสนั่นเองนะคะ ก็เรามีภาพเบื้องหลังซ้อมคอนเสิร์ตไบรท์เนสวันพรุ่งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นใช่ไหม
มีหลายต่อหลายคนบอกว่าอยากดูมากและเป็นคู่ที่กระแสแรงมากจริงๆไม่ใช่แรงธรรมดานะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโพลการประกาศรางวัลต่างๆเนี่ยน้องไบรท์แล้วก็น้องเนสอยู่อันดับต้นๆทั้งนั้นเลย
อืม เออ ค่ะ ก็แน่นอนนะคะว่าไม่มีใครที่จะได้เห็นการซ้อมคอนเสิร์ตเบื้องหลังแบบนี้อีกแล้ว ยกเว้น Small Talk ของเราเท่านั้นค่ะเราก็เลยมีภาพแซ่บๆบางส่วนนะคะมาฝากกันนะคะ
ใช่
เอาแบบว่าเรียกน้ำย่อยก่อน ก่อนที่จะไปเจอพวกเขาสองคนนะคะในวันพรุ่งนี้ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าพวกเขาพร้อมขนาดไหนนะคะกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ
ไปชมไบรท์และก็เนสครับไปชมครับ
น่ารักจังเลย
แขกรับเชิญมาเยอะแยะมากมายคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้คุ้มที่สุดแล้วจะบอก
ชอบชื่อคอนเสิร์ตมากเลย Brightness Best Night เอ้ยเหมาะสมเหมาะสมเหมาะสมอิจฉาอิจฉาอิจฉา
ใกล้ชิดชิดเชื้อมาก
โอ้ยสุดๆไปเลยนะคะพรุ่งนี้ต้องยิ่งกว่านี้แน่นอนค่ะ
นะ แน่นอนที่สุดนะครับผมยังจำวันที่เรามีงานปาร์ตี้ของออฟฟิศเราได้เลยนะ
อ๋อใช่ใช่
เอาคือผมมันไม่เคยเจอน้องตัวจริงใช่ไหม
ค่ะ
แล้วพอดีจังหวะเดินสวนกันพอดีแล้วน้องก็อยู่
ก็ใครกับใครไปสุดเนส
ก็
ทั้งคู่
ทั้งคู่แล้วเอ๊ะ ไข่ชื่ออะไร
เฮ้ยเฮ้ยหนูเคยเป็นหนูเคยเป็นหนูเคย่เป็น
ไม คือเวลาเราเรียกเขาอะเรียกไบรท์เนสไง
ใช่ใช่เราก็เลยจะงงใช่ปะ
เอ๊ะน้อง <laughs> ชื่ออะไรใครชื่อไม่เอางั้นอย่าเพิ่งทักดีกว่า
เคย ใช่ออนเคยไปเซ็นทรัลเวิลด์มาแล้วเจอทั้งสองคนมีคอนเสิร์ตพอดีแล้วก็เห็นป้ายไบรท์เนสก็เลยแบบเอ๊ะไบรท์คือคนไหนเนสคือคนไหนงง
ไม่เรา ด้วยความที่ว่าเรียกเป็นคู่ตลอดเราก็เลยแบ่บจะยังไงดีไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้รู้จักกันแล้วนะฮะแล้วก็ที่สำคัญแฟนๆเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนๆรู้จักดีอยู่แล้วพรุ่งนี้ไปเจอกันได้ในงานคอนเสิร์ต
ใช ถูก ค่ะ Brightness Best Night
ที่สุดเลยนะครับเอามาถึง